มาหัวขวนนะเพียว กูยังย่านงูอยู่จังได๋จะมาเฮ็ดจังได๋เราหยอกจักเทื่อแมวหมู่นี่จนกูเหนียวแตก
พี่น้องไม่อยากจุดเดียวแต่ ใหญ่ๆถ้าเปิดพัดเจ้าเสียถ้าเปิดด้วยนะเปิดเบิ่งสองก็ได้พี่น้องส่งสองเสีย
กูนุ่งซ้อนกูเปียกเบิด กูยอง
พูดพูดความคิดเพิ่น
กอง
อืม
มันคือได้
ยังระบาดยังระบาดตายระบาด ตายระบาดตายระบาด พากันไปใช้เนาะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เอ้า ไอ้ไหวมือเดียว
เอาไหวมือเดียวตัวเก็บปากเก็บปาก
สบายเนี่ย ยังอีก
พี่น้องครับ ยายจืดไปหาหน่อไม้ <laughs> มากินเสียงพี่น้องตอนนี้เขาอยู่ขอนแก่นครับผม
ครับ โอ้
งูงูงู
อืม
จัดป่อง
ครับ
เจ้าเอาอันนี้ไป มัดใส่ขายายจืดเด้อ
เสียขายายจืด
เออเดี๋ยวก่อนฉีหลอกลอยให้เราคุยมึงข่อย
โอ้อันนี้แกล้งเล่ากันบ่
แมนแมนแมนเจ้าคือเจ้าเคียงหลังจังไป
ครับครับครับ
ลองเบิ่งยายจืดครับ ยาย เป็นยังไงนี่สวัสดีครับผม
เอาไปจังไหนจังเร็ว
ได้มาไป ฮะ
ไปหยังมาหยังก่อน
โอ้ยมานำหาเจ้าตัวทีมงานมาเจ้าลงมาทง
เออมาหาเบิ่งหน่อไม้แกงแรงกันดอก
ได้บ่ล่ะ
หื
ฮะ
ว่าท่านใดอยู่
ฮะ
ว่าท่านใด
อันไหนบ่ ไม่อยากจะโดนพุ่นเพราะว่าอีพ่อย่ามาจะรู้ว่าจะโดนพุ่นเด้
บ่มี เออ เออนั่นล่ะเพราะว่าตอนนั้นนั่นอยู่นี่
เออ
อันว่าสิมาอันเคลียร์เบิ่ง
ครับ ครับผม
ว่าสิมาเคลียร์เบิ่งว่ามันสิเกิดนอเกิดหยังบ่ซั่นดอก
อืม ครับ โอ้หมดแดงหลาย
ไปจังไหนมาไง
สับกลับมาจังสิระยะมาหาทีมงานว่าสิมาหาแล้วกินเที่ยง ซื้อเนื้อมาได้บ่กินเนื้อเพราะเจ้ากินเนื้อมันพอได้ยินเขา
แถวนี่
เฮ้ย
แถวนี่
แถวนี้มาดีเอฟซีเนี่ยเขามาไกลบักละเออ
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง
เออ เออ
อ่า เอฟ ซี เสียงเพลหรือยายจื้นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับผมฝาก
ฝากทั้งสองเลยเด้อพี่น้อง
เออ
ฝากช่องยายจื้นแซ่บนัวเด้อ
ช่อง ยายจื้นเส้นมาเปิดช่องไหม
ท่าน จ้าเปิดช่องไม่แล้ว
บู๊ยพี่น้องครับนี่คือยายจื้น
แล้วก็ ว่าพอดีเอาหน่อไม้แล้วนี่ได้สองสามหน่อนี่
ได้สิท้องเราตีบ่เออก็สัน
ก็พอดีกันเลยว่าสิเอาอันน้ำปลาร้าไปส่งเพิ่นนำ
อ๋อน้ำปลาแดกมาส่งน้ำโอ้ครับครับ
จ้า เพิ่นบอกว่าเอามาหาซิมเบิ่งจะขวดในเด้อว่าซั่น
คิดฮอด แม่ยาย
เออ
คิดฮอดเจ้ากับหาหาหาน้ำ
เอา
สวัสดีครับได้
หาน้ำ
ปองก็มาว่ะ
ครับมาครับ
แมน
ข่อยว่า
พี่น้อง ตายตาย
หัว
อาจารย์ปองยายอาจารย์ปองมาโทษ
หัวงูหนีหัวงูหนีหาขวบเลย กูเยี่ยวแตก
ไม่ยังเรา เงี้ยวสบอนี่
เยี่ยวแตก
มีงบาดชูพี่น้องหันหน้ามาดูเรา
ฮะ
อุ้ยพี่น้องครับ ยายจืนเงี้ยวแตกมอมยายมอมอยู่มอมอยู่
ตัวกู
มอม
ยายจะให้จัดยาได้ฟังนะ นี่ละนี่
เคยเมื่อย
โอ้ย กูหมดอารมณ์เลยบาดนี้ โอ้โหใจกูไม่ได้ขวัญเอ้ย โอ้
พี่น้อง น้องครับ
มาหัวขวนนะเพียว กูยังย่านงูอยู่จังได๋จะมาเฮ็ดจังได๋บ่หยอกจักเทื่อแมวหมู่นี่จนกูเหนียวแตก
พี่น้องไม่อยากจุดเหนียวแต่ ใหญ่ๆถ้าเปิดพัดเจ้าเสียจะเปิดด้วยนะเปิดบังสองก็ได้พี่น้องส่งสองเสีย
กูนุ่งซ้อนกูเปียกเบิด ม่วนเนาะม่วนเนาะ
ม้วนแล้วที่หอดยากที่หอด
คิดว่าจะมาเฮ็ดจังซี่
เอาเฮ็ดว่าได้สบอ
เศร้าๆๆอย่ากูหยอก
พูดพูดความคิดเพิ่น
กล้องครับ
อืม
มันขึ้นบ้านเลย
ยังระบาดยังระบาดตายระบาด ตายระบาดตายระบาด
เขาย่านที่นี่เลย
เอาใหญ่ระวังงี้กับผูระวังงูกับผีเนี่ยเจ้าญาติยัง
ย่านงูแล้วก็ผี
ผีบ่ญาติเตะ
บ่บ่บ่เพราะมันมีตัวตน
แม่นบ่
โอ้
งูเด้หันงูอีเด้
โอ้ย บ่สู้บ่สู้โอ้
ฮะ
ย่าน
ญาติแห้ง
ป้านหัวใจท่าน
แม่นบ่ยายพูดนะพี่น้องก็ฟังเสียงตึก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 
โอ้หัวขวดใจน้อง โอ้ยนี่อารมณ์เอาปลาร้าไปให้เพิ่นบ่นะ
ไม่ยังไรยายเอ้าเจ้ามาแดกมาอย่างนี้
เอาหัวเสียวน้ำปลาร้าไปส่งเพิ่นละ
แสปลาร้าพูดของไผ่ของไผ่เนี่ยเอ้ายายจืนตัวนี้
เออ
ปลาร้ายายจืน
น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแซ่บนัวตรายายจื้น
เจ้าขายปลาแดกใช่ไหมแม่
เอาขายปลาร้าพร้อมขายน้ำปลาร้าต้มสุก
พุกอร่อยพุกอร่อยมันตี
บ่ขวดละสามสิบห้าบาท
ฮะ
ขวดละสามสิบห้าบาทสามขวดร้อย
เอาพี่น้องมาเท่าจ้างในเบิร์ดบ่นี่
เอาขันอยากได้กะ
ร้านค้าแล้วต้องการตัวแทนตัวไหน
แมนผู้ใดอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เบิด
ได้เบิร์ด ได้เบิร์ดมันบ่อ
คือเบอืร์โทรก็มีได้พี่น้อง
ม ครับ
ศูนย์แปดสอง
เออ
แปดห้าศูนย์
เออ
ห้าเจ็ดห้าเก้า
อืม
แล้วก็ศูนย์เก้าสอง สามห้าหนึ่งเจ็ด
โอ้ยโอ้ย
หก สี่สาม
สนใจสั่งได้
ศูนย์ใด
บ่บ่บ่ขอยข่อยบ่ลงดอกใหญ่
เป็นยัง
ข่อยบ่ลงดอกบ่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 
เอาคือวางสัน
บ่อยากเอาลงให้เว้ย
ถ้าสัน
ไม่ยัง
เอาปลาร้าไปส่งแท่น เอาปลาร้าเอาปลาร้า
เจ้าแก้แค้นว่าข่อยว่ามามามาแกล้งเจ้าสินี่สบ่
กูสิเป็นลม โอ้กูเห็นใจโอ้
เออครับโอ้ยสนิทกับจม
จะเฮ็ดจังซี่จักเที่ยเด้อ
ฮะ
แต่สิมาหากันจะมาแกล้งจะมาหยอก
ได้
คนมาดู
พี่น้องไปแล้วพี่น้อง
หยอกจังมึงเอ้ย
ฮะ
ของปลอมกูก็ย่านอยู่นะพี่
ฮะยาอยู่บ่ใหญ่
ของปลอมกูก็ย่านอยู่
ยาแห้งอยู่ตี
มันเป็นยังไงมันเสียวไหม
เอาเดี๋ยวจะจะลองจับเบิ้งให้เขาจะจะลองจับเบิ้งเอาจับให้ยายจับเบิ้งดูหำ ให้ยายจับเบิ้งจับจับ
โอ้ยคันเห็นจังซี่นี่ได้อยู่
เอิ้นบ่
เออบ่บ่บ่ย่านดอกนี่คันเห็นจังซี่มาจังซี่นี่จับได้
คือกันอยู่บ่ เออ แม่นบ่แม่นบ่
เออกองข้อยังก็ได้
เออแม่นบ่
แต่ว่าอย่าอย่าอยู่โยนใส่หรือว่า
เออ
บ่เห็นมาก่อน
เบาหวานขึ้นเลย
โอ้สั่นเดี๋ยวได้ผมเลย อ้านเมียแห้งดีเลย
เออ
โอ้
ใส่ใส่ปลาแดกให้น้องเบิ่งดู
เอานี่เอา
อันนี้ปลาแดกงูโอ้ยเนี่ย
เอาไปแดกงูจะได้เลยนี่ ปลาร้าต้มสุก
ใหญ่จื้น
เออน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแซ่บืนัว
อ มครับพี่น้องครับสั่งร้านค้านะครับตัวการเป็นท่านที่นั่นได้เบิดเลย
ได้เบิด
มีราคาทั้งปีและส่ง
มีราคาทั้งปีทั้งส่งถ้าส่งเคอรี่กับแพ็คละสามร้อยห้าสิบ
โอ้ อืมธรรมดาสามร้อยบาทหันค่าส่งห้าสิบบาทโอ้
บวกค่าส่ง บวกค่าส่ง แมนบวกค่าส่งแล้ว
ใครสนใจที่น้ำปลาร้านะยายเนาะ เจ้าก็เอางูไปอย่าง
โอ้ย เอาละ
มีความสุขบ่จัดป่อง
เอา
แกงผู้เฒ่ามีความสุขอยู่บ่
แกงผู้เฒ่ามีความสุขนะครับ
แม่นบ่
ครับ
โอ้ยเนาะ
โอ้
เจ้าก็มาให้บาปเราเนาะ
พากันมาใส่
อ้าวมาเพิ่งมาดิ
เห็นยายจืนหกแซวแซวไหม
ไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้
บ่
แม่ครับหาหน่อไม้กัน
ได้บ่ล่ะ
ว่าสิเอามาแกงสามทีนอน่ะแต่ว่ามันเจ้าได้กินเที่ยงกินเที่ยงแล้วบ่
ดูเพิ่น
ฮะ
เพิ่นเพิ่นจะไปหาหน่อไม้สิ
หาหน่อไม้
ยายนั่งไหนไป
แต่ว่าเพิ่นไปหาแล้วบ่ยากดอก
โอ้ยข่อยยอง
ฟ้าสบายดีบ่
โอ้ยแต่บอกข่อยยองกับตำรวจมาหัน
เอ้าตีกันซะบ่
บ่ได้ยองยานั่งนี่ละ
โอ้ยว่ามันตีกันมาส่งมาทากัน แต่งตัวรอดีเนาะส่งกับส่งสีชมพูพร้อม
โอ้ย คันแต่งตัวดีมันสำเร็จไปเกินครึ่ง
แต่ว่าครับใส่ส่งสีชมพูขาส่งกันขาส่งเด็บมันบ่ขาส่งเด็บบ่เนี่ย
ส่งทีม ผม ครับผมคนสีชมพูต้องใช้ส่งทีมมันยาย
ตอนนี้เราไปแล้ว
มาตกใจข้างแน่ที่พ่อ
แบบนี้แล้วโอ้ย งูอยู่ใส
งูมาหันแม่
ใสงู
ไอ้เพ้ว
ฮะ
ผมก็เคยเห็นไอ้ลิงตื่นงู
ยังเกาะ
ลิงตื่นงู
ลิงเตือนงู
แม่น เดี๋ยวมาคุยกันก่อน แล้วนี่ยัง
งูกูจะว่าอย่างงู
มันใช้ใส่งูมันอีกก่อนนี่
บ่มี อยู่ใส่
ไม่มาหยัดไม่หยัดมันก็คือแต่เนาะ
เต้นดังด้วย
ข่อยย่านอยู่สองอย่างในโลกนี่
ใส่เห็นมากไกลๆนะ
งูก็ปิงข่อยย่านนี่ดิ
ฮะ
งูก็ปิงข่อยย่านนี้ขอร้อง
บ่มี
ตี
มีอยู่ใส่ก็จะบอกให้
โอ้พลาสติกเลยมึง
ไม่หยังอะไรก็เรียนหนีไปเดี๋ยวโอ้ย
มันง่วงไหม
งูพลาสติกงู
งูปลอมงูปลอม
พลาสติกงูปลอมเนี่ย
งูปลอม
เจ้าไปแล้วไปหาระวังไปหาระวังไปหาระวังดู
มาบัง
ไปพี่น้องไปแล้ว โอ้ย ย่านบ่คือพะโลให้
ว่างขวางทางแล้วไปดีละ
เออ อะไรอย่างบ่คือพี่น้องโอ้ย ไปเลยพี่น้องเอามานํเอามานํเอามานํเราสิตกใจ
ฮะ
เอามานํเราสิตกใจ
แล้วขี่รถคันไหนมา
บ่แล้วแต่เล่าดอก ผมย่านงูแม่พะนะวะ เอาเอา
ฮะไม่รถไป
น้องอยากกันตีวะนะวะ
งูไข่ไร
เออ โอ้ย